ความสงบในบ้านคือบุญ บ้านคือพื้นที่แรกที่ชีวิตของคนหนึ่งคนเติบโตขึ้นมา เป็นจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้ทั้งความรักความสัมพันธ์ ความมั่นคง และความไม่แน่นอน บ้านจึงไม่ใช่เพียงแค่ที่อยู่อาศัยแต่คือ แดนธรรม แห่งแรกของชีวิตที่เราฝึกใจให้เข้าใจทั้งตนเองและผู้อื่น เมื่อใดที่ในบ้านมีความสงบเมื่อนั้นเราอาจเรียกได้ว่า มีบุญ อย่างแท้จริง บ้านสงบใจคนในบ้านสงบ ความสงบในบ้านไม่ได้เกิดจากบ้านหลังใหญ่หรือเครื่องใช้ไฟฟ้าครบครัน หากเกิดจากใจของคนในบ้านที่มีเมตตาต่อกันรู้จักยอมรู้จักให้อภัย และรู้จักปล่อยวางไม่ว่าบ้านจะเล็กหรือใหญ่ ถ้าผู้อยู่มีจิตใจที่เข้าใจกัน บ้านนั้นย่อมเย็นเป็นสุข ตรงกันข้ามต่อให้บ้านหรูหราสักเพียงใด หากเต็มไปด้วยเสียงขัดแย้ง ความระแวงความโกรธบ้านนั้นก็คือที่พักของกายแต่ไม่ใช่ที่พักของใจ บ้านที่สงบคือสถานที่ฝึกธรรม บ้านที่สงบไม่จำเป็นต้องเงียบแต่คือบ้านที่มีความเข้าใจเป็นฐาน บ้านที่สมาชิกแต่ละคนรู้จักฟังกันมากกว่าพูดใส่กันรู้จักห่วงใยโดยไม่ล้ำเส้น รู้จักสื่อสารด้วยใจมากกว่าด้วยอารมณ์บ้านเช่นนี้เป็นเหมือนวัดย่อมย่อม ที่ฝึกให้ใจเราละอัตตาเห็นอกเห็นใจและเรียนรู้เรื่องทุกข์อย่างเป็นธรรมชาติ นี่แหละคือบุญ เพราะบุญที่แท้ไม่ใช่แค่การใส่บาตรหรือไปวัด แต่คือการสร้างสภาวะที่เอื้อต่อการละความยึดถือ ในชีวิตประจำวันและบ้านที่สงบก็เอื้อต่อสิ่งนั้นโดยตรง ความสงบในบ้านเริ่มที่เรา บ่อยครั้งที่เราหวังให้คนอื่น เปลี่ยนพ่อเปลี่ยนแม่เปลี่ยนลูกเปลี่ยน แต่ลืมไปว่าบ้านสงบได้ต้องเริ่มจากใจเราสงบก่อน ถ้าเรายังพูดด้วยโทสะยังฟังด้วยอคติบ้านจะสงบได้อย่างไร การฝึกจิตของเราให้เย็นลงคือการเริ่มปลูกบุญแห่งความสงบในบ้าน เพราะเมื่อใดที่ใจเราสงบเมื่อนั้นคำพูดเราจะสงบท่าทีเราจะสงบ และสิ่งเหล่านี้จะค่อยๆสะท้อนออกไปสู่คนรอบข้าง บ้านสงบคือบุญที่รักษายากที่สุด เพราะต่างคนต่างก็มีความคิดความเชื่อความคาดหวังและอัตตา บ้านจึงเป็นที่แรกที่เราจะพบกับทุกข์จากความต่างมากที่สุดแต่ก็เป็นสนามฝึกธรรมชั้นดี หากเราฝึกใจให้ไม่เอาชนะคนในบ้านไม่เอาอารมณ์เป็นใหญ่ ไม่เอาความคิดตนเป็นที่ตั้ง แต่เรียนรู้ที่จะฟังเรียนรู้ที่จะวางใจและยอมถอยเพื่อรักษาน้ำใจนั่นแหละคือบุญใหญ่ เป็นบุญที่ไม่ต้องใช้เงินซื้อแต่ต้องใช้ใจใส่ เพราะอะไรที่รักษายากหากเรารักษาได้ย่อมกลายเป็นบุญล้ำค่า บ้านสงบสร้างชาติสงบ สังคมหนึ่งจะสงบไม่ได้หากครอบครัวเต็มไปด้วยความรุนแรงความคับแค้นหรือความแตกแยก บ้านคือหน่วยเล็กของสังคม และความสงบในสังคมจะเริ่มขึ้นได้ก็ต่อเมื่อบ้านแต่ละหลังสงบ การรักษาความสงบในบ้านจึงไม่ใช่แค่เรื่องของเราเท่านั้น แต่เป็นการวางรากฐานแห่งความมั่นคงของสังคม เป็นบุญส่วนรวมที่เราสร้างได้ทุกวัน โดยเริ่มจากการสงบใจของตน บ้านใดสงบบ้านนั้นคือวัด บ้านใดเย็นบ้านนั้นคือธรรม บ้านใดอภัยบ้านนั้นคือบุญ ความสงบในบ้านจึงไม่ใช่เรื่องเล็ก และไม่ใช่เพียงความสบายใจชั่วคราว แต่คือบุญที่ลึกซึ้งเป็นบุญที่พาให้ชีวิตงอกงาม เป็นบุญที่ไม่ต้องใช้เงินแต่ต้องใช้หัวใจและสติ มันสร้างบุญนี้ให้บ้านเราด้วยใจที่สงบเย็นและเข้าใจในทุกวัน ใจสงบคือจุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง ใจสงบไม่ได้เกิดจากการพยายามควบคุมสิ่งภายนอก แต่เกิดจากการรู้จักภายในของตัวเองการฝึกใจให้รู้เท่าทันความคิดความรู้สึก โดยไม่ต้องผลักไสสิ่งใด และไม่ยึดติดกับสิ่งใดมากเกินไปใจที่สงบคือใจที่ไม่ดิ้นรน ไม่ตัดสินไม่ฟุ้งซ่านไม่ก่อศัตรูกับตัวเองหรือผู้อื่น ในชีวิตประจำวันถ้าเราลองสังเกตจะพบว่าความวุ่นวายรอบตัวส่วนใหญ่ ไม่ได้เกิดจากเหตุการณ์ภายนอกโดยตรง แต่เกิดจากการตีความของจิตใจเราเองเช่นเสียงพูดของใครบางคนอาจฟังดูเฉยๆสำหรับคนหนึ่ง แต่กลับสร้างความโกรธให้กับอีกคนหนึ่งนั่นเพราะใจของเขายังไม่สงบ ยังเต็มไปด้วยการคาดหวังความกลัวหรืออดีตที่ค้างคา เมื่อใจเราสงบเราจะไม่รีบตอบโต้ไม่รีบตัดสิน และสามารถอยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างมีสติ มีวุฒิภาวะทางอารมณ์ที่สูงขึ้น ซึ่งส่งผลให้เราสื่อสารกับคนรอบข้างด้วยความเข้าใจมากขึ้นไม่ใช่อารมณ์มากขึ้น คนสงบคือผู้เป็นที่พักพิงของคนอื่น คนที่ใจสงบมักเป็นคนที่พูดช้าคิดก่อนพูดรับฟังมากกว่าพูดมีอารมณ์มั่นคง เป็นเสมือนเสาหลักในบ้านในที่ทำงานหรือในชุมชน เพราะความสงบของเขาสร้างบรรยากาศที่ปลอดภัย ไว้ใจได้และทำให้ผู้อื่นกล้าจะเปิดใจและเรียนรู้ซึ่งกันและกัน คนสงบไม่ใช่คนเฉยชาหรือไม่รู้สึกรู้สาแต่เป็นคนที่รู้เท่าทันอารมณ์ รู้จักปล่อยวางในสิ่งที่ควรปล่อยรู้จักอดทนในสิ่งที่ยังแก้ไม่ได้ และรู้จักยิ้มแม้ในวันที่เหนื่อยที่สุด บ้านสงบเพราะมีใจที่เข้าใจกัน บ้านไม่ได้สงบเพราะไม่มีเสียงทะเลาะแต่สงบเพราะคนในบ้านรู้จักการฟังกันรู้จักการให้อภัย รู้จักหยุดเมื่อกำลังจะพูดคำที่ทำร้ายรู้จักยอมแพ้ในสิ่งที่ไม่จำเป็นต้องเอาชนะ บ้านที่สงบไม่จำเป็นต้องหรูหราไม่จำเป็นต้องมีเครื่องอำนวยความสะดวกมากมาย แต่อบอวลด้วยความเข้าใจความรักที่ไม่มีเงื่อนไข และการให้ที่ไม่ต้องการสิ่งตอบแทนบ้านที่สงบคือบ้านที่มีคนใจสงบอยู่ร่วมกัน เมื่อใครคนหนึ่งในบ้านฝึกใจให้สงบสติ และเมตตาที่เขามีจะค่อยๆแผ่ไปยังคนอื่นๆ โดยไม่ต้องพยายามสอนหรือพูดพร่ำ แต่เป็นพลังที่ส่งออกจากภายในเช่นพ่อแม่ที่ใจสงบลูกมักจะเติบโตอย่างมั่นคง เพราะได้รับความรู้สึกปลอดภัยจากพลังของใจที่นิ่งและมีวุฒิภาวะ ใจสงบคนสงบบ้านสงบ นี่คือการส่งต่อพลังแห่งธรรมอย่างเรียบง่ายแต่ลึกซึ้ง เป็นเหมือนหยดน้ำเล็กๆที่สร้างคลื่นแห่งความสงบไปยังผู้คนรอบข้างเมื่อเราดูแลใจตนเองได้ เราก็ค่อยๆเปลี่ยนแปลงสิ่งรอบตัวได้อย่างลึกซึ้งและยั่งยืนที่สุด เริ่มที่ใจของเราแม้เพียงคนเดียวในบ้านถ้าใจนิ่งพอสว่างพอเมตตาพอ ความสงบจะค่อยๆซึมซับไปสู่ทุกมุมของบ้านเอง บ้านในนิยามทั่วไปเราอาจนึกถึงสิ่งปลูกสร้างหลังหนึ่งที่มีหลังคา มีผนังมีห้องนอนห้องน้ำห้องครัวเป็นพื้นที่ที่เรากลับมาอยู่ทุกวันเป็นที่พักกาย และมักถูกผูกโยงกับความมั่นคงทางวัตถุเช่นขนาดของบ้าน ความใหม่ของเฟอร์นิเจอร์การตกแต่งที่ทันสมัย หรือทำเลที่มีมูลค่าสูง แต่ลึกลงไปกว่านั้นบ้านคือที่พักของใจ ต่างหาก บ้านบางหลังอาจไม่ใหญ่โตไม่มีของตกแต่งราคาแพงไม่มีแอร์ไม่มีเครื่องเสียง ไม่มีโซฟาหนานุ่มหรือห้องครัวแบบโมเดิร์นแต่กลับอบอวลไปด้วยความรู้สึกอบอุ่น เข้าใจให้อภัยและไม่ต้องระวังคำพูดกันตลอดเวลา บ้านบางหลังอาจไม่ได้มีทุกอย่างครบถ้วนตามแบบในนิตยสาร แต่มันเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะของลูก การนั่งพูดคุยของคนในครอบครัวกลิ่นกับข้าวเรียบง่ายเสียงแมวร้อง เสียงพัดลมหมุนเอื่อยและสายตาที่มองกันด้วยความเข้าใจ บ้านที่ไม่สมบูรณ์แบบคือบ้านที่กล้ายอมรับความไม่พร้อม มันคือบ้านที่ไม่ตั้งเงื่อนไขว่าทุกอย่างต้องเพียบพร้อมก่อนถึงจะมีความสุข คือบ้านที่แม้จะมีปัญหาแต่ยังนั่งคุยกันได้ไม่หนีหน้ากัน คือบ้านที่อาจมีความขัดแย้งบ้างแต่ไม่มีใครเก็บโกรธข้ามวัน คือบ้านที่สมาชิกอาจไม่ได้ดีที่สุดแต่ต่างคนต่างพยายามเป็นคนที่เข้าใจกัน บ้านที่สงบคือบ้านที่ใจไม่ต้องวิ่งหนี เมื่อบ้านกลายเป็นพื้นที่ปลอดภัย ใจเราจะไม่ต้องหลบไปพักที่อื่น ไม่ต้องพึ่งร้านกาแฟทุกวัน ไม่ต้องหาความสุขจากสิ่งภายนอกมากนัก เราสามารถอยู่เฉยๆในบ้านอยู่กับตัวเองอยู่กับคนในครอบครัว โดยไม่รู้สึกอึดอัดหรือฝืน สงบไม่ได้แปลว่าเงียบ แต่หมายถึงการไม่มีการตัดสินซึ่งกันและกัน ไม่มีการใช้อารมณ์เป็นอาวุธ ไม่มีการแบกความคาดหวังมาโยนใส่กัน เพราะบ้านไม่ใช่เวทีแข่งขัน ไม่มีใครต้องเก่งที่สุด ไม่มีใครต้องสวยหล่อที่สุด ไม่มีใครต้องสมบูรณ์แบบ บ้านที่สงบคือบ้านที่สมาชิกไม่พยายามทำให้คนอื่น รู้สึกผิดเพื่อให้ตัวเองชนะ แต่พยายามเข้าใจความรู้สึกของกันและกันแม้มันจะยาก บ้านที่สงบคือบ้านที่กล้ายอมรับว่า เราต่างก็ไม่สมบูรณ์ และนั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของความรักที่แท้จริง บ้านที่ไม่สมบูรณ์แบบแต่สงบ คือการมีที่อยู่ที่ใจไม่ต้องแบก บางครั้งเราใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อสร้างบ้านหลังใหญ่สวยหรู แต่กลับไม่มีเวลาเติมใจให้สงบ แต่บางบ้านแม้จะเล็กเรียบง่ายไม่หรูหรา แต่กลับเป็นบ้านที่ใจไม่ต้องแบกอะไรเลยเมื่อก้าวเท้าเข้ามา ความสงบในบ้านไม่ใช่ของที่ซื้อได้จากร้านเฟอร์นิเจอร์ แต่มันคือสิ่งที่เราสร้างขึ้นจากความเข้าใจความเมตตาและความถ่อมตน คือการหย่อนอัตตาลงบ้าง คือการให้อภัยแม้ไม่ได้คำขอโทษ คือการพูดคำว่าไม่เป็นไรได้อย่างจริงใจ บ้านที่ดีไม่ใช่บ้านที่ไม่มีปัญหา แต่คือบ้านที่เมื่อมีปัญหา เรายังกล้าอยู่ด้วยกันกล้าฟังกันและกล้ารักกันเหมือนเดิม บ้านที่ไม่ต้องสมบูรณ์แบบ แต่ขอให้สงบ เพียงเท่านี้ก็เพียงพอแล้วสำหรับหัวใจดวงหนึ่งที่ต้องการแค่ที่พักอย่างแท้จริง ในโลกที่เต็มไปด้วยความเห็นต่างการยืนหยัดในความถูกต้อง กลายเป็นสิ่งที่คนจำนวนมากยึดถือแต่ในโลกของใจและความสัมพันธ์ ความเข้าใจ กลับเป็นสิ่งที่มีคุณค่าลึกซึ้งกว่า และสามารถเยียวยาทุกสิ่งที่ความถูกต้องไม่อาจแตะต้องได้ ลองนึกถึงบทสนทนาที่กำลังขัดแย้งกันบางครั้งเราพิสูจน์ว่าตัวเองถูก ด้วยข้อมูลด้วยเหตุผลด้วยตรรกะแต่ในขณะเดียวกันความสัมพันธ์กลับพังลง ความรู้สึกของอีกฝ่ายบอบช้ำความไว้เนื้อเชื่อใจหายไป เพราะเขาอาจจะไม่ได้ต้องการความจริงเท่ากับต้องการความเข้าใจความถูกต้องคือการยืนยันว่าเราคิดไม่ผิด แต่ความเข้าใจคือการเปิดใจว่าแม้เขาจะคิดไม่เหมือนเรา ก็มีเหตุของเขา ความถูกต้องเป็นเรื่องของเหตุผลความเข้าใจเป็นเรื่องของหัวใจความถูกต้องอาจทำให้เราชนะการโต้แย้งแต่ความเข้าใจทำให้เราชนะใจคนในทางธรรมะพระพุทธเจ้าทรงสอนว่าความเห็นต่างกันเป็นธรรมดาของสัตว์โลก ถ้าเราเอาความถูกต้องของตนไปตัดสินใจผู้อื่น โดยไม่ฟังไม่รับรู้ไม่เข้าใจที่มาของเขามันคือการยกตนข่มท่านอย่างแนบเนียน เพราะในแต่ละใจมีร่องรอยของอดีตความกลัวความฝันความเชื่อที่ไม่เหมือนกันเลย แม้ความจริงจะมีเพียงหนึ่งเดียวแต่หนทางที่แต่ละคนมองเห็นความจริงนั้นต่างกันไป การเข้าใจจึงเป็นการฝึกใจให้ยอมรับในความแตกต่าง โดยไม่ต้องเห็นพ้องแต่ก็ไม่ต้องแตกแยก เหมือนน้ำที่ไหลลงไปในแอ่งดินแอ่งทรายแอ่งหินมันปรับรูปตามสิ่งที่รองรับมัน การมีความเข้าใจก็เช่นกันมันไม่ใช่การยอมแพ้ไม่ใช่การละทิ้งเหตุผล แต่คือการประคับประคองความจริงให้อ่อนโยนและเดินทางต่อได้โดยไม่ทำร้ายกัน พระพุทธองค์ตรัสว่าจงอย่าเห็นผิดว่าชนะเขาแล้วเราจะสงบสุข เพราะการแพ้ด้วยใจเมตตาอาจนำมาซึ่งความสุขที่แท้จริง เพราะบางครั้งการที่เราหยุดอธิบายหยุดยืนยันและหันมาเข้าใจความรู้สึกของเขา คือสิ่งที่ปลดล็อกใจเขาได้มากกว่าคำอธิบายใดๆความถูกต้องทำให้เราได้เปรียบแต่ความเข้าใจทำให้เราเข้าถึง ความเข้าใจคือการฝึกใจให้ละอัตตาและมองคนด้วยความเมตตา ในความสัมพันธ์ไม่ใช่ใครถูกหรือผิดแต่คือใครพร้อมจะรับฟังและเชื่อมใจ ธรรมะคือหนทางแห่งความเข้าใจไม่ใช่เครื่องมือเพื่อเอาชนะ จงเลือกความเข้าใจแล้วเราจะไม่เสียอะไรเลยแม้ในวันที่ความจริงไม่อยู่ข้างเรา เพราะสุดท้ายใจที่เข้าใจย่อมเป็นใจที่มีอิสระและเปี่ยมด้วยเมตตาเสมอ ความสงบเป็นสิ่งที่หลายคนแสวงหาในชีวิตยุคใหม่ ยุคที่เสียงรบกวนภายนอกไม่เคยหยุดพักและเสียงภายในใจก็ไม่เคยเงียบลงเช่นกัน ความสงบจึงไม่ใช่สิ่งที่หาได้จากภายนอกเพียงลำพัง หากแต่ต้องอาศัยการหันกลับมาสำรวจหลักฐานของใจตนเองอย่างแท้จริง หลักฐานของความสงบไม่ได้อยู่ที่สถานที่แต่อยู่ที่สถานะของใจ หลายคนคิดว่าความสงบจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราไปอยู่ในสถานที่เงียบสงบเช่น วัดป่าหรือภูเขาแต่ความสงบที่แท้จริงไม่ได้ขึ้นอยู่กับภูมิประเทศ หากขึ้นอยู่กับภูมิธรรมในใจของเราเอง ใจที่เต็มไปด้วยความอยากความไม่พอความเปรียบเทียบความกลัวและความโกรธ ต่อให้พาไปอยู่ในถ้ำอันเงียบสงบก็ยังคงวุ่นวายได้ไม่ต่างจากใจที่อยู่ท่ามกลางตลาดแออัด ในทางกลับกันหากใจเรามีหลักฐานมั่นคงมีความรู้เท่าทันอารมณ์ มีความเข้าใจชีวิตและธรรมชาติของความไม่เที่ยงความสงบจะอยู่กับเราได้ แม้โลกภายนอกจะเต็มไปด้วยความแปรปรวน หลักฐานแห่งความสงบคือการยอมรับ การยอมรับไม่ได้แปลว่า ยอมแพ้ หรือไม่ทำอะไรเลย แต่หมายถึงการหยุดต้านในสิ่งที่ต้านไม่ได้การไม่ฝืนในสิ่งที่ควรปล่อยและการปรับใจให้สอดคล้องกับความจริงของชีวิต ความสงบจึงเริ่มต้นจากการยอมรับว่า โลกนี้ไม่เป็นดั่งใจเราเสมอไป ผู้คนมีความคิดเห็นและการกระทำที่ต่างจากเรา ความสุขและความทุกข์ต่างก็เป็นส่วนหนึ่งของวัฏจักรชีวิต เมื่อใจยอมรับได้ก็ไม่ต้องเสียพลังในการต้าน ไม่ต้องดิ้น ไม่ต้องโต้ตอบ ไม่ต้องเอาชนะ ใจจึงเริ่มสงบ สาม หลักฐานแห่งความสงบคือสติและการรู้ทัน คนเรามักทุกข์เพราะลืมตัว ลืมว่าอารมณ์มันเกิดขึ้นและดับไป ลืมว่าเหตุการณ์ภายนอกไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิต ลืมว่าความคิดที่ฟุ้งซ่านก็เป็นแค่คลื่นในจิตใจไม่ใช่ความจริงทั้งหมด เมื่อมีสติรู้เท่าทันความคิดความรู้สึกและปฏิกิริยาของตนเอง เราจะไม่เป็นทาสของอารมณ์จะสามารถปล่อยวางได้เร็วขึ้น ไม่ยึดติด ไม่จมอยู่กับอดีต หรือกังวลอนาคต สติจึงเป็นเหมือนรากแก้วที่ช่วยยึดต้นไม้แห่งชีวิตให้มั่นคง แม้ลมจะพัดแรงฝนจะกระหน่ำใจก็ไม่โอนเอ็น หลักฐานแห่งความสงบคือการลดตัวตน ตัวตนหรืออัตตาคือสิ่งที่ทำให้เราเหนื่อยอยู่เสมอ เราอยากเป็นคนดีอยากเป็นที่ยอมรับอยากให้คนรัก อยากให้คนเข้าใจอยากให้โลกเป็นดั่งใจเรา แต่เมื่อไหร่ที่ใจเริ่มลดตัวตนไม่ต้องยึดถือว่าต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ไม่ต้องเอาตัวเองไปเป็นศูนย์กลางของทุกเรื่องใจ ก็จะค่อยๆเบาสบาย และว่างพอจะเห็นความสงบที่แท้จริง การลดตัวตนไม่ใช่การดูถูกตัวเองแต่คือการไม่หลงตัวเอง ไม่หลงยึดใน ฉัน ของฉัน ต้องเป็นฉันเท่านั้น และนี่แหละคือพื้นที่ของความสงบ รากฐานแห่งความสงบคือการเข้าใจธรรมชาติของชีวิต ชีวิตไม่เคยแน่นอนสิ่งที่เรารักอาจจากไปความสำเร็จอาจพังทลาย สุขภาพอาจเสื่อมสลายความเปลี่ยนแปลงคือความจริงที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง เมื่อเราเข้าใจธรรมชาติของความไม่เที่ยงใจ ก็ไม่ดิ้นรนไม่คาดหวังจนเกินไป ไม่กลัวจนเกินเหตุและสามารถอยู่กับปัจจุบันได้อย่างเรียบง่าย ความเข้าใจเช่นนี้เปรียบเหมือนรากฐานอันลึกซึ้งที่ต่อให้คลื่นลมแห่งชีวิตถาโถมแค่ไหนใจ ก็ยังมั่นคงและสงบได้ ความสงบไม่ใช่สิ่งที่ตกลงมาจากฟ้า ไม่ใช่ของขวัญจากใคร แต่เป็นผลลัพธ์จากการค่อยๆปรับเปลี่ยนภายในตนเอง เมื่อใจมีรากฐานมั่นคงจากสติความเข้าใจความยอมรับและการลดตัวตน ความสงบก็จะไม่ใช่สิ่งที่ต้องแสวงหา แต่จะเป็นที่พักที่เราเข้าถึงได้เสมอ ไม่ว่าชีวิตจะพาเราไปไกลแค่ไหนก็ตาม